เจอกูแน่ อืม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  สนุกเว้ย แน่
เฮ้ย เฮ้ย นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ฉันก็แก้แค้นไง
แก้แค้น แก้แค้นอะไรอ่ะผมทำอะไรให้คุณ
ก็เมื่อกี้คุณขับรถเฉี่ยวฉันอะไม่ใช่คุณเหรอ อ๋อคิดจะชนแล้วหนีใช่ไหม
ฮะ ชน อะไรของคุณเนี่ย วันนี้ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยตั้งแต่ออกจากบ้านอ่ะผมก็มาที่บริษัทเลย
ฉันไม่เชื่อหรอก ไม่ต้องมาเลยนะ
ผมพูดจริงๆคุณลองนึกดูดีๆสิว่าใช่ผมหรือเปล่าอ่ะ โถรถ
โธ่ขับรถบ้าเลยเนี่ยฮะฉันเปียกหมดเลยเห็นไหม
เดินออกมาไม่ดูตามาตาเรือ อยากตายไงวะ
หนู แน่จริงก็ลงมาดิวะ โธ่ เปียกหมดเลย สรุปเราจำคนผิดเหรอวะ
ว่าไงคุณ สรุปจำได้ยัง
เออคือ ฉันขอโทษ ขอตัวนะ
เดี๋ยว จะหนีไปไหน จ่ายค่าเสียหายมาก่อน
เท่าไหร่
สองหมื่น
ฮะ สองหมื่น จะไปเอาเงินมาจากไหนวะ ลำพังทุกวันนี้ยังกินมาม่าอยู่เลยอะ
เอาให้คุณ สรุปจะจ่ายเงินสด หรือจะโอน
ฉันไม่มี โถคุณแค่ค่าข้าวอ่ะ ฉันยังลำบากเลย คุณอย่าเอาผิดฉันเลยนะฉันขอโทษ
ไม่มี เอางี้ ผมมีงานให้คุณทำ เพื่อแลกกับค่าเสียหายนี่
งานอะไร เฮ้ย ไอ้ไอ้โรคจิต ฉันไม่คิดจะทำงานอย่างว่าหรอกนะ
คุณจะบ้าเหรอ คุณไม่ใช่สเปคผมเลยสักนิด
แล้วคุณมามองฉันทำไมอ่ะ สรุปจะให้ทำอะไร
มานี่
เฮ้ยไม่ไป
มานี่
ไม่ไป ไป คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณ คุณพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
นี่บ้านผมเอง
บ้าน จะบ้าเหรอคุณ คุณพาฉันเข้าบ้านเนี่ยนะ อย่าบอกนะ ว่าคุณคิดจะปล้ำฉันอะ เฮ้ย
พูดมากมานี่
เฮ้ยคุณ ไม่ไปนี่นะ โอ้ยคุณปล่อยฉันไง ฉันไม่ยอมให้คุณปล้ำฉันง่ายๆหรอกนะปล่อยโอ้ยปล่อยไง ปล่อยคุณฉันบอกให้ปล่อยไง ถ้าคุณไม่ปล่อยนะฉันตะโกน ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
โอ้ยเงียบ
เสียงดังอะไรอ่ะ
เมย์ อยู่บ้านต้องแต่งขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ไม่เข้าใจแฟชั่นหรอก แล้วนี่พาเด็กกระโปรงที่ไหนเข้าบ้านมาเนี่ย
อ้าวคุณ พูดให้มันดีๆนะ
เดี๋ยวเหอะ
นี่ใครอีกแล้วเนี่ย
น้องสาวผมเองอะ เมย์พี่ฝากเมย์ปรับโฉมผู้หญิงคนนี้ให้ทีนะ
ชม ปรับทำไม โธ่ ฉันออกจะสวย ดูไม่ออกเลยอะ
จะทำดีๆหรือจะชดใช้ค่าเสียหาย
เออทำก็ทำ
เมย์พี่ฟังนะ
เออก็ได้ ว่าแต่ ใครอะแฟนใหม่เหรอ
ถามมากเซาซีน่ะ พี่บอกให้ทำก็ทำเถอะ
อืม เชิญค่ะคุณ
น้ำหวานค่ะ
ไปสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ คุณผู้ชายเนี่ยรอข้างนอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของคุณผู้หญิง
เอา อะไรวะเมย์ งั้นขอสวยๆนะ
ได้เดี๋ยวจัดให้ คนสวยมาแล้วค่ะ เป็นไงล่ะสวยจนอึ้งไปเลยละสิ
สวย เอ้ย ก็ก็งั้นงั้นน่ะ พอดูเป็นผู้หญิงขึ้นมาหน่อย
เอ๊ะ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 
มาโอมมาแออะไรเล่า ไม่มีอะไรทำเลยไง พี่จะไปทำธุระละต่อไป
เฮ้ย ไม่ขอบคุณกันสักคำแล้วก็ไปดื้อๆอย่างนี้นะ
สรุปคุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย ทำไมต้องแต่งจัดเต็มขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ขึ้นรถก่อน เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
นี่คุณ สรุปจะบอกฉันได้หรือยังว่างานที่จะให้ทำอ่ะ มันคืองานอะไร
ผมจะไปเซ็นใบหย่ากับแฟนเก่าผมอะ
เซ็นใบหย่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันไม่ทราบคะ
ก็เขาพาแฟนเข้าไปด้วยอะ ผมไม่ยอมให้เขามาดูถูกผมว่าไม่มีใครเอา ผมเลยต้องให้คุณอะแกล้งเป็นแฟนผม
เพื่อ ถ้ารักกันขนาดนั้นแล้วทำไมคุณต้องยอมเซ็นใบหย่าให้เขาด้วย
ก็เขานอกใจผม จะให้ทนได้ยังไงอะ
จะว่าไปคุณก็ดูเป็นคนมีเงินนะ แล้วทำไมเขาถึงเลิกกับคุณอ่ะ ฉันขอโทษนะที่ถามอ่ะ
เมื่อก่อนผมไม่ได้รวยหรือดูดีแบบนี้หรอก ก็เพราะผมจนไงเขาถึงนอกใจผมไปหาคนรวย ที่ดูแลเขาได้อะ ความจนนี่มันน่ากลัวจริงๆ
ฉันเป็นกำลังใจให้คุณนะ ฉันเชื่อว่าคนดีๆแบบคุณอะสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอคนที่ดีและพร้อมสู้ไปกับคุณแน่นอน เอ้ย จะว่าไปร้านก็สวยเนาะ
ใช่สวย ไปไปกันเถอะ
อืม
วันนี้แหละชนะที่จ๋าจะเป็นของพี่คนเดียว โอ้ สวยว่ะ
พี่ชู มองอะไรอ่ะ
เปล่าพี่พี่ไม่ได้มองอะไร
ถ้าพี่มองผู้หญิงคนนั้นอีกก็พี่เจอดีแน่
จ้ะจ้ะจ้ะ
นึกว่าจะไม่มาซะละ
มาช้าจังเลยนะครับ ผมก็นึกว่าคุณไม่กล้าที่จะมาเซ็นใบหย่าให้เมียผมซะละ
ขอโทษจริงนะครับ พอดีผมมีธุระ
เรานี่ ใครเหรอพี่มิงเหลียน
เออ คือ
อ๋อ ฉันชื่อน้ำหวานค่ะ เป็นแฟนของพี่หมิงเหลียน
แฟน นี่พี่มีปัญญาหาได้แค่นี้เหรอ ไปหาจากไหนมาล่ะ ลานเหล้า หรือว่า
เฮ้ย พูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ
นี่ ถ้าคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่เมียผมพูดเนี่ยผมแปลให้ฟังก็ได้นะ เมียผมเขาบอกว่าคุณเนี่ย ไงล่ะ
นี่คุณ พูดจาให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะ
ออกตัวปกป้องขนาดเนี้ย สงสัยจะจริงว่ะที่รัก
โธ่พี่มิงเหลียน จะหาแฟนใหม่ทั้งทีอ่ะ หาให้ดีกว่าหนูหน่อยก็ไม่ได้ ไปเอามาทำเป็นเมียเนี่ย รู้ถึงไหน อายถึงนั่นเลยนะ
คุณหมิงเหลียนบอกฉันว่า คุณชูเนี่ยรวยมากเลยนี่คะ ฐานะสูงส่ง แต่ทำไมสันดาน ก็ไม่รู้เนาะ ส่วนคุณจ๋าเนี่ย ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ว่าเกิดในตระกูลพูดดี แต่คำพูดคำจาเนี่ย ฉันก็นึกว่าหมาคลอดออกมาค่ะ เพราะว่าปากอย่างหมาไงล่ะ
นี่มึง อยากโดนกูตบยังไง
นี่ไง พวกไร้อารยธรรม ใช้แต่กำลังแต่ไม่เคยใช้สมอง ถ้าคิดว่าใช้กำลังตัดสินคนอื่นได้แล้วก็ ก็ลองดูสิ
ปากดีนักนะมึงอะ
นี่คุณจะทำร้ายผู้หญิงเหรอฮะ ถ้าชอบใช้กำลังอ่ะมาใช้กับผมนี่ จ๋า นี่เนี่ยเหรอ ผู้ชายที่คุณหามาแทนผมอ่ะ ผีเน่ากับโลงผุชัดๆคนหนึ่งก็หน้าเงิน ส่วนอีกคนก็หน้าตัว รวยซะเปล่า
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะรวยแต่ก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกคนอื่นแบบนี้นะ เพราะว่าเงิน ไม่สามารถวัดค่าของคนได้
นี่พวกแก
ยินดีด้วยนะจ๋ากับรักครั้งใหม่อ่ะ หวังว่าเวลาที่ผัวจ๋าเมาแล้วอ่ะ เขาจะไม่มาตบจ๋าอีกนะ
นี่พี่รู้เรื่องนี้ได้ไง
คนเรานี่ก็แปลกเหมือนกันนะ ยอมทำทุกอย่างเพราะเงิน ถึงแม้จะเป็นซ้อมปางก็ยอม พี่เนี่ยนับถือจ๋าจริงๆเลย
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ กูเนี่ยสุภาพบุรุษที่สุดแล้วนะเว้ย จ๋าอยากได้อะไรเนี่ยกูว่าหาได้ทุกอย่าง ไม่เหมือนมึง ที่โดนเมียทิ้งเพราะจน
ระวังจะขำไม่ออกอีกต่อไปนะครับคุณชู
ทำไม มึงทำอะไร มึงต่อยกูเหรอเอาดิต่อยกูเลย
ไร้สาระ ผมแค่ยกเลิกการสั่งวัสดุหลักจากบริษัทคุณ แค่นั้นคุณก็ขำไม่ออกแล้วครับ
นี่มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ผมเป็นลูกค้าสำคัญของบริษัทคุณไง ผมแค่ยกเลิกออเดอร์ความรวยของคุณก็สิ้นสุดลงทันที
นี่เป็นอะไรกันอะ อย่าบอกนะ ว่าพี่คือเจ้าของบริษัท Far Fin Fun ลูกค้ารายใหญ่ของเราอะ
ฮัลโหลครับคุณมิง
คุณชูครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บริษัทเราขอยกเลิกสัญญาในการสั่งออเดอร์ของคุณทั้งหมดเลยนะครับ แค่นี้นะครับ
เดี๋ยวก่อนครับคุณมิงฮัลโหลคุณมิง
โชคดีนะจ๋า ป้าหวาน
เอาไงดีอะ
ไม่รู้เว้ย
โอ้ย